สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปิ้ลคนโลกเหนือค่ะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขผู้สุขคนเนาะค่ะเนาะก็ได้กลับมาพบกับเปิ้ลพบกับการ รีแอคชั่น เพลงอีกครั้งเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เปิ้ลก็จะมา รีแอคชั่น เพลงที่มีชื่อว่าเชิญตายของ Bob Freeman เนาะค่ะซึ่งผลงานเพลงนี้ก็ได้ปล่อยออกมาวันที่สามสิบเอ็ดตุลาเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้าซึ่งมีพี่เราได้ขอมาเนาะค่ะว่าให้น้องเปิ้ลคนโลกเหนือได้ รีแอคชั่น เพลงนี้ให้พี่แน่เนาะค่ะเนาะพี่เราขอมามื้อนี้เปิ้ลคนโลกเหนือกะมาจัดให้เนาะค่ะพี่น้องจ้าซึ่งผลงานเพลงนี้ของพี่ Bob Freeman เป็นหยังคือได้ชื่อคำว่าเชิญตายมาชมมิวสิกวิดีโอผลงานเพลงที่ชื่อว่าเชิญตายของพี่ Bob Freeman พร้อมกับเปิ้ลเลยค่ะพี่น้องจ้า
Bob Freeman
ดนตรีมาแดนพี่น้องดนตรีมาแบบเต้นเลยอะพี่น้อง
วันศุกร์แล้วสูบ่ไปว่าสูไปไปสวนหมู่แล้วไปน้ำกู พวกมันอยู่ใส มันไปกับไผ
ไปกับไผ เจอกันอยู่ไส
เจอกันอยู่ใส
โอเคนะ
โอเคได้ โอเคได้ บอกละแม่นัดละแม่ไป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 ฮับอยู่ใสอยู่แถวใดฮีบอกไว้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 มือนี่คัก มือนี่นักแม่นไผ่บอไปกูบอจักอย่าหัวมัน แล้วแต่มันให้ส่วนหลายเถื่อข้านลำไหลกูฮอตแล้วสู
กูว่าละสู
คนเต็มเลยสู
อยู่ สู
อยู่แถวประตู กูจัดให้หมูนะ คนมาสุดหลาย เกือบเหยียบกันตาย อย่าซ่อกูหลาย กูตาแห้งหลาย จัดหนักหนักๆเอาให้คัก มือนี่บ่แจ้งเฮาบอกกับเสียงเพลงดัง
มื้อนี้บ่แจ้งบ่กลับ
กูเต้นนำตาราราราตาราตำโทรศัพท์กูเสียกระแจรถกูเฮียจะเป็นไผ่ต่อไผ่มาแต่ใส่เอากูวินหัวตากูเริ่มมัว เอาบ่หาพากันอยู่โตพากันไปใส่ละ
เห็นใบบินตามัวเลยพี่น้อง
เก็บเงินแล้วหนีตลอดเซิร์ชตาย เซิร์ชตาย
สะบัดหัวแบบ
วันเสาร์ได้สู
เสาเลยสู
บ่ซ้ำบ่สูบอนไม่ปะสู
โอ้ยพักพวกหลายมาก
ไปไปสวนหมู พวกมันอยู่ใส มันไปกับไผ เจอกันอยู่ใส โอเคได้ โอเคได้ บอกละแม่นัดละแม่ไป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 ฮับอยู่ใส อยู่แถวใดฮีบอกไว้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 มือนี่คัก มือนี่นักเป็นไผ่บอไปกูบอจักอย่าหัวมัน แล้วแต่มันให้ส่วนหลายเถื่อข้านลำไหลจัดนักนักๆเอาให้คัก มือนี่บ่แจ้งเฮาบอกกับ เสียงเพลงดัง กูเต้นนำตาราราราตาราตำโทรศัพท์กูเสียกระแจรถกูเฮียจะเป็นไผ่ต่อไผ่มาแต่ใส่เอากูวินหัวตากูเริ่มมัว เอาพวกหานพาก็อยู่โตพากันไปใส่ละ เก็บเงินและหนีตลอดเซิร์ชตาย
เก็บเงินตลอดเชิญตาย
เซิร์ชตาย
On the floor แล้วพี่น้องจ๋าเต้น on the floor แล้ว ไม่บินมา บ่ทำบ่ เชิญตาย
เซิร์ชตาย
ใบบินยาวมากเลย จบแล้วค่ะ จ้าพี่น้องเป็นจังใดแน่สำหรับผลงานเพลงเชิญตายของไอ้ Bob Freeman เนาะค่ะเป็นจังใดสำหรับสายแข็ง <laughs> เนาะค่ะเปิดทั้งเมืองทั้งขำเนาะค่ะทั้งแบบแดนไว้นำทั้งมวลแบบโอ้โหเอวเข็ดเอวหยอกไปเลยเนาะค่ะพี่น้องจ้าสำหรับผลงานเชิญตายของไอ้ Bob Freeman เนาะค่ะเนาะก็คือวันศุกร์แล้วสิไปไสกัน เฮาสิไปไสกันเฮานัดกันสู้อยู่ไสนัดพ้ออยู่ไส คนอยู่ไสเนาะค่ะเด็กๆมากของกะ ของเริ่มหายเนาะค่ะกุญแจรถอีหยังเริ่มหายเนาะค่ะเริ่มวินเนาะค่ะเนาะแต่ผลสุดท้ายน่ะคือหมู่เจ้าหลายแห้ง หมู่เจ้าหลายแห้งแล้วเจ้าใจใหญ่มากเนาะค่ะเนาะแต่พอถึงก่อนพอถึงตอนจ่ายใบบิลพี่น้องจ๋าหมู่เริ่มหายอ้ายแล้วเป็นลมเลยค่ะเชิญตายเลยเนาะค่ะเนาะกะ เป็นมิวสิกวิดีโอแดนแดนลายแดนแดนแบบแดนแบบมีแต่ท่าเต้นแบบ สุดยอดทั้งนั้นเลยเนาะค่ะเนาะมีแต่ท่าเต้นสุดยอดทั้งนั้นเลยเนาะค่ะเปิ้นกะม่วนนำเนาะค่ะเนาะคือผลงานเพลงเนี่ยเปิ้นต้องกลับไปฟังอีกเนาะค่ะเพราะว่าเป็นผลงานเพลงที่แดนแล้วก็ม่วนเนาะค่ะเนาะติดหูเนาะค่ะเป็นผลกะอย่าลืมเนาะค่ะพี่น้องจ๋ากะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เปิ้นขั้วโลกเหนือเลยเด้อค่ะเด้อเพื่อให้เปิ้นขั้วโลกเหนือได้มีกำลังแรงใจได้เฮ็ดคลิปต่อไป ด้วยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะที่ชมจนจบคลิปจบวิดีโอเนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้กราบสวัสดีละบ๊ายบายจ้า